โครงการรัฐช่วยเหลือทุกกลุ่มอย่างต่อเนื่องโดยมุ่งเป้าไปที่ผู้ที่มีรายได้น้อยเป็นกลุ่มสำคัญ และเงินช่วยเหลือแบบไหนที่จะสามารถให้รับเงินได้สูงสุด สี่หมื่น บาทนั้น จะทำได้อย่างไรและต้องยื่นคำขอที่ไหน การช่วยเหลือครั้งนี้ยังคงเป็นกลุ่มเปราะบาง หรือผู้สูงอายุที่มีคุณสมบัติตามที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือว่าพม.ให้ความสำคัญมาโดยตลอด ซึ่งผู้สูงอายุจะต้องมีฐานะยากจน หรือมีรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพ รวมถึงไม่ได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานของรัฐ หรือได้รับแต่ว่าไม่เพียงพอนั้น ตลอดจนมีที่อยู่ที่อาศัยไม่มั่นคงไม่เหมาะสม หรือไม่ปลอดภัยกับการดำรงชีวิตของผู้สูงอายุ ทั้งนี้ทั้งนั้นกรณีที่ที่อยู่อาศัย หรือที่ดินของที่อยู่อาศัยนั้น ไม่ได้เป็นของผู้สูงอายุหรือว่าทายาท ต้องอยู่อาศัยจริงมาแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่งปี ผู้สูงอายุที่เข้าเกณฑ์จะได้รับเงินช่วยเหลือ เป็นงบประมาณในการดำเนินการ เป็นค่าดำเนินการปรับปรุงที่อยู่อาศัย หรือว่าซ่อมแซมบ้านของผู้สูงอายุ รวมถึงค่าบริหารจัดการและค่าตอบแทน ในอัตราเหมาจ่ายหลังละไม่เกิน สี่หมื่น บาท โดยถัวเฉลี่ยจ่ายทุกรายการ หากผู้สูงอายุไม่ได้ทำในที่อยู่อาศัยของตัวเองหรือว่าทายาท ต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่อยู่อาศัยแห่งนั้นด้วย ผู้สูงอายุท่านใดที่ต้องการรับเงินช่วยเหลือครั้งนี้ สามารถยื่นคำขอได้ที่พม.จังหวัด สพส หรือว่าองค์การบริหารส่วนตำบล เทศบาลตำบล เทศบาลเมือง เทศบาลนครเมืองพัทยา หรือโทรสอบถามกับพม.ได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หก สี่ สอง สี่ สาม สาม หก